เดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสอบใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับ เวลาที่เราใช้งานมาสักพักหนึ่งให้เราทำการตรวจสอบนะครับ ว่าใบมีดของเรามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีรอยแตกร้าวให้เราเปลี่ยนใหม่ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ อันนี้คือใบมีดที่มันแตกนะครับ นี่แตกลักษณะแบบนี้เลยอันตรายมากนะครับ เราต้องตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับ และวิธีการตรวจสอบก็ให้เราใช้หินลับมีดนะครับ หรือว่าใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบๆก็ได้ขัดบริเวณรอบๆ ตรงนี้เพื่อที่จะดูรอยแตกร้าวนะครับ ถ้าเกิดว่าใบมีดมันมีรอยแตกร้าวให้เรา ทิ้งนะครับ ทิ้งทันทีห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ ขัด บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ขัดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ดูบริเวณตรงนี้นะครับ ว่ามันแตกหรือเปล่า ถ้ามันมีรอยแตกนะครับ ทิ้งทันทีนะครับ เนี่ยอันนี้คือด้านที่เรายังไม่ได้ขัดมันจะมองไม่เห็นนะครับ ขัดทั้งสองด้านนะครับ เพื่อความชัวร์ ใบมีดเวลาที่เราเลิกใช้งานแล้วนะครับ ให้เราถอดใบมีดออกมาตรวจสอบ ไม่ต้องเก็บใบมีดไว้ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราเก็บใบมีดไว้ในตัวเครื่องเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสมาตรวจสอบได้เลย นะครับ ดูบริเวณเนี่ยด้านข้างนะครับ อันนี้ ไม่มีรอยแตกร้าวใช้ต่อได้นะครับตัวนี้ ส่วนใบนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาขัดเหมือนกัน ครับตัวนี้ สำคัญมากนะครับสำหรับชาวไร่ชาวสวนนะครับ ที่เราใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับ ใบมีด เราต้องมีการตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวใบมีดแตกมันจะเป็นอันตรายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเลย อันนี้เป็นเคสของผมเองนะครับที่ ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ทำการตรวจสอบนะครับ จนใบมีดแตกนะครับ สรุปแล้วก็คือใบมีดปลายตรงนี้มันไปซุกอยู่ในพงหญ้า มันก็เลยทำให้เรา ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายปลายใบมีดตรงนี้มากระเด็นใส่เรา หรือว่ากระเด็นใส่เพื่อนร่วมงานนะครับ มันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับสำคัญมากนะครับ อันตรายเลยทีเดียว เรามาเช็คตรงนี้ ขัดนะครับ ขัดเข้าไป นะครับแล้วก็ดูด้านขอบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใบมีดมันแตกร้าวเนี่ย มันจะมองเห็นทันทีเลยนะครับ ขอบบริเวณตรงนี้มันจะมองเห็นทันทีเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรอยก็ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ใช้ต่อได้ ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าใบมีดหลุดใบมีดแตกนั่นคืออย่างไรเราก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอกับตัว เนี่ยพอที่เราได้เจอกับตัวเราถึงรู้ว่ามันอันตรายมากนะครับ เนี่ยใบมีดมันแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราขันน็อตไม่แน่น มันก็จะทำให้ใบมีดเราไม่หมุนแค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้เป็นอันตราย เพราะว่าเวลาที่น็อตมันหลวมเนี่ยใบมีดมันจะหมุนฟรีเลย มันจะตัดไม่เข้านะครับ มันจะหมุนฟรีให้เราไปขันน็อตให้แน่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใบมีดแตกเนี่ย มันจะกระเด็นมาหาเราหรือว่ากระเด็นไปหาคนอื่นนะครับ ให้เราทำการตรวจเช็คอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้นะครับ สวัสดีครับ